สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆ FC ทุกท่าน ตอนนี้ผมอยู่ที่สยามพารากอนนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาพี่ๆ FC นะครับ ไปเดินฟุตบาทนะครับ ที่สยามพารากอนนะครับ ข้างล่างว่านักท่องเที่ยวจะเยอะแยะขนาดไหนนะครับ ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเยอะขนาดไหนนะครับ ความสวยงามจะเปลี่ยนแปลงนี่ครับ ใครบอกเมืองไทยไม่เจริญนะครับ ผมขอเถียงเลยนะครับ นี่รถไฟฟ้า2ชั้นนะครับ4ราง นี่ครับเขมรเห็นไหมนะครับ ของจริงประเทศไทยนะครับ สวยสุดๆนะครับ จุดนี้นะครับ ความหรูหราทันสมัยกลางคืนนะครับ เดินกันเต็มมีแต่ฝรั่งนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปเดินฟุตบาทขอพี่ๆพาเข้าไปดูตรงนี้หน่อยนะครับ ความสวยงามและทันสมัยนะครับ อันนี้เป็นดอกไม้ เหมือนธรรมชาติเลยนะครับ ดูครับพี่ๆ FC นะครับใครมาต้องถ่ายรูปนะครับ ต่างชาติเขาชอบนะครับ สวยมากสวยจริงๆ ธรรมชาติเสียงนกเสียงการ้อง โอ้โห ดูครับบันไดข้างใน ห้างประเทศไทยดูเอานะครับ ล้นห้าง ห้างแทบแตกของจริง ดูเอานะครับ ไม่เจริญตรงไหนนะครับ ฝรั่งยังต้องทึ่งต้องทึ่งนะครับ มาถึงถ่ายรูปเลย สุดเกินคำบรรยายนะครับฝรั่งทั้งนั้นนะครับพี่ๆ FC นี่ครับ มาเห็นเมืองไทยแบบนี้ก็ตะลึงกันยกใหญ่เลยนะครับ อ๋อ อลังการ Amazing Thailand ไปพี่ๆ FC เดี๋ยวจะพาไปเดินฟุตบาทนะครับชมความสวยงาม อลังการเมืองไทย ไม่เจริญตรงไหนนะครับรถไฟหลายชั้น คนก็เดินกันเป็นระเบียบวินัย ดูครับ ต่อแถวกันออกมาจากสถานีรถไฟ นี่ครับผมจะพาพี่ๆเดินตรงนี้ ตรงนี้หลากหลายนะครับสวยมากดูครับ รถเยอะจริงๆนะครับพี่ๆ FC ต่างชาติก็เดินเยอะ ตรงนี้เป็นทางเข้าห้างเราต้องรีบเดินนะครับ นี่ก็เป็นทางออกจากห้างอีก เมื่อกี้นะครับต้องรีบเดินรีบออกรีบเข้าครับ ก็จะเห็นบรรยากาศนะครับพี่ๆ FC นะครับนี่คือ ห้างสยามพารากอนนะครับ ฟุตบาทนะครับต่างชาติเดินเต็มนะครับยามกลางคืน สวยจริงๆนะครับที่นี่ ดูครับฝรั่ง ก็ยังทึ่ง ตรงนี้นะครับต่างชาติเดินเต็มไปหมดนะครับนี่แค่ฟุตบาทนะครับที่ PFC สะอาดแล้วก็งามตา สมกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกจริงๆ ตามบันได มีจักรยานให้ปั่นด้วยนะครับ บอกเลยนะครับใครว่าไทยไม่เจริญนะครับแบบนี้ผมขอเถียงเลยนะครับ ดูเอานะครับ นั่งกันเต็มแบบนี้เลยนะครับดู ต่างชาติมาเห็นนะครับถึงกับเจอตะลึงเลยนะครับ สุดยอดเมืองไทย นี่แค่ฟุตบาทนะครับ ยังนั่งกันเต็มนะครับ ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับฟุตบาทเฉยๆ ไม่รู้คนนั่งรออะไรหรือว่าเป็นป้ายรถเมล์ไหมเนาะนะครับนี่ครับ แค่ฟุตบาทก็เอาอึ้งเลยนะครับดูครับ ความสวยงามรถไฟนะครับ โอ้ยนะครับหลายชั้นจริงๆ คนเต็มบันได สะอาดงามตาน่าเที่ยวสุดๆนะครับมองขึ้นไปข้างบน โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นรั้วนะครับทำรั้วใหม่นะครับ นี่เป็นรั้วใหม่นะครับเมื่อก่อนไม่มีนะครับ โอ้เพิ่งทำใหม่จริงๆนะครับนี่ รั้วแต่ว่ารั้วเตี้ยๆนะครับ เมื่อก่อนไม่เห็นนะครับ ดูครับทางเข้าห้าง โอ้สีแดงอย่างสวยเลย ทางไป MBK สวยมาก ดูรถไฟมาแล้วครับพี่ๆ FC ไม่เจริญตรงไหนดูเอานะครับ ของจริงเมืองไทย ย่านนี้นะครับ เดินกันชิลๆเลย เหมือนไม่มีกลางคืนเลยนะครับ ไฟส่องสว่าง ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ดูครับ เดินกันเต็มเลยมีแต่ต่างชาตินะครับ ลงมาจาก MBK สุดตะลึงนะครับ ถ้าไทยไม่ปลอดภัยนะครับ คงไม่เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินเยอะขนาดนี้นะครับ โอ้โห ดูครับพี่ๆ FC นะครับ รถไฟมาแล้วนะครับ โอ้ สวยมากครับ โอ้โห สวยมากนะครับพี่ๆ FC นะครับ บอกไว้เลยนะครับ สวยจริงๆ เดินกันสุลมุนเลย มีแต่ฝรั่ง ขึ้นมาในปุ๊บก็จะเห็นความอลังการ ดูเอานะครับ ตะลึงถ่ายรูปกันเลยนะครับ
คันบ่ถึกด่าคือสิบ่ได้
ถ้าไทยไม่เจริญผมขอเถียงเลยนะครับถ้าใครบอกไม่เจริญนะครับดูเอานี่ โอ้ MBK Bangkok นะครับ สวยมากนะครับรถไฟมา ต่างชาติถูกใจยกใหญ่นะครับ ถ่ายรูปกันแบบนี้เลยถ่ายรูปกันแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนะครับ สาวๆมาต้องหยุดถ่ายรูป หน้าห้างก็มีแต่ต่างชาตินะครับพี่ FC นะครับนี่ ขนาดรถติดยังทึ่งกันเลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อนะครับ ผมพาพี่ๆ FC นะครับ มารับชมฟุตบาทนะครับ จากสยามพารากอนมาถึงนี่นะครับ ก็บอกได้เลย ทุกสถานที่นะครับ จะเต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ เดินฟุตบาทกันแซวแซวนะครับ ใครว่าเมืองไทยไม่ปลอดภัยไม่เจริญมาดูเอานะครับ ของจริง คนเดินเต็มทุกจุดเลยนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆ FC สวัสดีครับ